ชาวโลกตื่นตะลึง ชาวโลกที่ติดตามข่าวนี้ตื่นตะลึงกันหน่อยกันละกันนะคะ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้สร้างความตกตะลึงอีกครั้งค่ะ ด้วยการประกาศว่าเขาต้องการจะเทคโอเวอร์ดินแดนของกาซาเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจ หลังจากที่ จะส่งชาวปาเลสไตน์ออกไปอยู่ที่อื่นค่ะ โดยทรัมป์ได้มีการแถลงจุดยืนที่นักข่าวบอกอันนี้คือเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งเรื่องเลยนะคะ จากความคิดของเขาเนี่ยระหว่างที่เขาเปิดแถลงข่าวที่ทำเนียบขาว ร่วมกับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูแห่งอิสราเอลค่ะ โดยยังไม่ได้ให้รายละเอียดที่เชิงลึกนะคะว่าเขาจะไปเทคโอเวอร์ได้ยังไงเนี่ยนะคะ ก่อนหน้านั้นไม่นานทรัมป์ได้เคยเสนอให้ย้ายชาวปาเลสไตน์ออกจากกาซาแล้วก็ไปตั้งถิ่นที่อยู่ใหม่แบบถาวรในประเทศข้างเคียงค่ะ โดยบอกว่าโอ้ยดินแดนตรงเนี้ยมันอยู่ไม่ได้แล้ว ถูกทุบทำลาย มีสภาพที่มันแบบคนอยู่ไม่ได้แล้วอะจากไอ้สงครามที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ตลอดยาวนานหลายเดือนที่ผ่านมา คนปาเลสไตน์อยู่ไม่ได้หรอกไปอยู่ที่อื่นเถอะนะคะ แล้วเดี๋ยวสหรัฐเนี่ยจะเทคโอเวอร์ฉนวนกาซาเราจะทำอะไรบางอย่างกับมันทรัมป์บอกกับผู้สื่อข่าวว่าเราจะเป็นเจ้าของมัน แล้วจะรับผิดชอบเรื่องการทำลายระเบิดที่ยังไม่ทำงาน แล้วก็อาวุธต่างๆที่อยู่ในนั้น คือประมาณว่า เดี๋ยวให้เราเป็นคนไปเทคโอเวอร์แล้วจัดการกับไอ้ซากปรักหักพัง หรือแม้แต่ไอ้ระเบิดอะไรที่มันติดค้างอยู่เดี๋ยวอเมริกาจัดการเอง หากมีความจำเป็นเราก็จะทำเราจะเทคโอเวอร์ดินแดนตรงนั้น เราจะเข้าไปพัฒนามันสร้างงานหลายพันหลายหมื่นตำแหน่ง และมันจะเป็นสิ่งที่ตะวันออกกลางทั้งภูมิภาคและทั่วโลกต้องภาคภูมิใจ คือเขาพูดด้วยแบบ ท่าทีที่ มีความ ภาคภูมิใจมากว่าแนวคิดของเขาเนี่ยจะสร้างสิ่งใหม่ๆ พัฒนาเศรษฐกิจให้กับโลกใบนี้ประมาณนั้นเลยเนี่ยนะคะนักข่าวก็บอกว่าแล้วพอคุณพัฒนาปุ๊บเนี่ยคุณจะให้ใครเข้าไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นทรัมป์ตอบแบบกว้างๆค่ะว่ามันก็จะเป็นบ้านสำหรับชาวโลกกว้างมากเลยเนาะ <laughs> บ้านสำหรับชาวโลกเนี่ยคือเขาในแนวความคิดที่ว่าเนี่ยเขาต้องอย่างที่บอกไปนะคะว่าเขาต้องการที่จะพัฒนาพื้นที่ตรงนี้เป็นริเวราของตะวันออกกลาง ขณะที่เนทันยาฮูก็อุ้ยรับลูกทันควันเลยทีเดียวค่ะ บอกว่าโอ้โหทรัมป์เนี่ยเป็นคนที่แบบกล้าคิดกล้าทำกล้าคิดออกนอกกรอบใหม่ๆ และแสดงความตั้งใจจริงที่จะแทงทะลุกรอบความคิดเห็นเดิมๆ ก็แน่นอนละสิ อิสราเอลก็ต้องเห็นดีเห็นงามด้วยใช่ไหมคะ อย่างไรก็ตามทรัมป์ไม่ได้ชี้แจงข้อซักถามของสื่อมวลชนนะคะ ว่าสหรัฐจะเอาอำนาจอะไรในการที่จะไปเทคโอเวอร์ดินแดนกาซาแล้วก็ยึดครองมันทำมันแบบที่ทรัมป์ได้วางแผนเอาไว้แบบนั้นเนี่ยนะคะ นอกจากนั้นทรัมป์ยังย้ำข้อเรียกร้องให้จอร์แดน อียิปต์หรือว่ารัฐอาหรับอื่นๆ รับชาวกาซาไปอยู่อาศัยที่นั่น โดยชี้ว่าชาวปาเลสไตน์ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะต้องทิ้งดินแดนแคบๆที่อยู่ติดชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยไปเสียแล้วก็ไปอยู่ที่อื่นซะ เนื่องจากมีความจำเป็นจะต้องได้รับการบูรณะฟื้นฟูขนาดใหญ่ หลังจากเสียหายย่อยยับจากสงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสในช่วง 16 เดือนที่ผ่านมานะคะ อย่างไรก็ดีครั้งนี้ทรัมป์ประกาศชัดว่า เขาสนับสนุนการย้ายชาวปาเลสไตน์ออกไปแบบถาวรค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่หนักหน่วงซะยิ่งกว่าข้อเสนอเดิม ซึ่งข้อเสนอเดิมของทรัมป์ข้อเสนอเดิมของอเมริกาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่บรรดารัฐอาหรับต่างๆ ก็ไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว แล้วข้อเสนอใหม่ล่าสุดอันนี้ก็ยิ่งเป็นแบบมันเป็นไปได้ยากมากนะคะที่ ในประเทศอื่นๆ ในภูมิภาคนั้นจะยอมรับกับข้อเสนอนี้ ซึ่งเพียง 2 สัปดาห์หลังเข้ารับตำแหน่งของทรัมป์รัฐบาลทรัมป์ 2.0 เนี่ยนะคะทรัมป์ก็ได้เปิดทำเนียบขาวต้อนรับผู้นำอิสราเอล เพื่อหารือในหลายเรื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้อตกลงหยุดยิงที่เปราะบางในฉนวนกาซา ยุทธศาสตร์ต่อต้านอิหร่าน รวมไปถึงความหวังที่จะรื้อฟื้นความสัมพันธ์ทางการทูตให้เป็นปกติ ระหว่างอิสราเอลกับซาอุดิอาระเบียด้วยนะคะ โดยทรัมป์เนี่ยบอกว่าถ้าเราสามารถหาที่ดินสักผืนที่ใช่ หรือว่าอาจจะหลาย ๆ ผืน และสร้างสถานที่ที่ดี และมีเม็ดเงินมหาศาลให้กับพวกเขา แน่นอนผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่าการกลับเข้าไปอยู่ในกาซาผมไม่รู้จริง ๆ ว่าทำไมชาวปาเลสไตน์ถึงยังอยากอยู่ที่นั่น เขาก็สงสัยมากเลยว่าประมาณว่านะ จะอะไรขนาดนั้นพื้นที่ตรงนี้มันไม่เหลืออะไรแล้ว มันถูกทำลายไปหมดแล้วผมไม่เข้าใจว่าทำไมพวกคุณยังอยากอยู่ที่นั่นกันอยู่เนี่ยนะคะ โดยระหว่างที่พบกับเนทันยาฮูนั้น ทรัมป์ได้ย้ำข้อเสนอเดิมค่ะ โดยคราวนี้บอกว่าชาวปาเลสไตน์ควรจะย้ายออกจากในพื้นที่กาซาแบบถาวร ไปอยู่บ้านใหม่ที่ดีกว่า ที่ซึ่งพวกเขาจะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ไม่ต้องถูกยิง ไม่ต้องถูกสังหาร พวกเขาไม่อยากจะกลับไปอยู่ที่กาซาอีกนะคะ ซึ่งทรัมป์ไม่ได้ให้รายละเอียดว่ากระบวนการโยกย้ายชาวปาเลสไตน์นั้นจะทำอย่างไร แต่ข้อเสนอนี้เรียกได้ว่าน่าจะเติมเต็มความต้องการของกลุ่มขวาจัดในอิสราเอลค่ะ และขัดแย้งอย่างสิ้นเชิงกับจุดยืนของอดีตประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐ ที่ให้คำมั่นว่าจะไม่มีการบังคับเคลื่อนย้ายชาวปาเลสไตน์ออกจากกาซานะคะ ขณะที่นักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนบางคนก็ออกมาวิจารณ์ข้อเสนอของทรัมป์ว่าสิ่งที่ทรัมป์กำลังทำในขณะนี้ไม่ต่างอะไรกับการล้างเผ่าพันธุ์ค่ะ ซึ่งเข้าข่ายละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีแนวโน้มที่จะเผชิญกระแสต่อต้านอย่างรุนแรง ไม่เพียงแต่ว่าในตะวันออกกลางเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงบรรดาชาติพันธมิตรตะวันตกของสหรัฐด้วยนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงของฮามาสซามีอาบูซูรี ออกมาประณามแผนการของทรัมป์ในครั้งนี้ว่านี่เป็นการขับไล่ชาวกาซาออกจากดินแดนของพวกเขาเองค่ะ โดยเขาบอกว่านี่เขามองว่านี่คือสูตรสำเร็จที่จะสร้างความวุ่นวายและก็ความตึงเครียดในภูมิภาคเกิดขึ้น เพราะชาวกาซาจะไม่มีวันยอมให้แผนการนี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ โดยการที่ทรัมป์เลือกให้เนทันยาฮูเป็นผู้นำชาติต่างชาติรายแรก ที่เข้ามาพบเขาในทำเนียบขาวหลังจากสาบานตนเข้ารับตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีนั้น ถูกมองว่าเป็นความพยายามที่จะโชว์ความสัมพันธ์ที่แนบแน่น ระหว่างตัวเขากับผู้นำยิวค่ะ ตามหลังช่วงเวลาอันระหองระแหงระหว่างเนทันยาฮูกับไบเดนซึ่งสืบเนื่องมาจากสงครามในฉนวนกาซาเนี่ยนะคะ อย่างไรก็ตามเนทันยาฮูอาจจะเป็นฝ่ายที่ถูกทรัมป์กดดันในอนาคตก็ได้ คือตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่ทรัมป์ก็ต้องการ เอาประโยชน์ว่างั้นเถอะนะเขาต้องการเอาประโยชน์จากใครเนี่ยเขาก็หยาดดีด้วยแต่ว่าเมื่อถึงวันหนึ่งที่ เขาต้องการอะไรจากอิสราเอลเนี่ยเขาก็สามารถที่จะบีบบังคับได้ด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะซึ่งในช่วงที่ดำรงตำแหน่งสมัยแรกทรัมป์ก็เคยหยิบยื่นชัยชนะให้กับเนทันยาฮูหลายครั้งตั้งแต่การย้ายสถานทูตอเมริกันจากกรุงเทลอาวีฟไปยังนครเยรูซาเล็มไปจนถึงการทำข้อตกลงอับราฮัมที่ช่วยให้รัฐอาหรับหลายชาติยอมสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับอิสราเอลค่ะก็อันนี้เป็นเรื่องล่าสุดนะคะล่าสุดของการเปิดเผยของโดนัลด์ทรัมป์ซึ่ง ย้อนกลับไปเมื่อกี้หนึ่งในเรื่องที่มีการพูดคุยกันระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับเนทันยาฮูก็คือการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ทางการทูตกับซาอุดิอาระเบียใช่ไหมคะแล้วก็พอดีกับมีการแถลงเรื่องแนวคิดในการที่จะย้ายชาวปาเลสไตน์ออกไปแล้วก็พัฒนาพื้นที่ของกาซาไปอยู่ พัฒนาพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นพื้นที่ทางเศรษฐกิจเนี่ยมันก็เลยเป็นประเด็นที่ทำให้ทางซาอุดิอาระเบียออกมาประกาศชัดเจนค่ะว่าซาอุดิอาระเบียจะไม่สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับอิสราเอลเด็ดขาดหากไม่มีการก่อตั้งรัฐปาเลสไตน์คือเขาไม่เห็นด้วยกับแนวความคิดนี้อย่างเด็ดขาดเขาบอกว่าถ้าหากว่าต้องการจะสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตจริงๆเรื่องนี้ต้องไม่เกิดขึ้นนะคะโดยเรียกว่าเป็นการโต้แย้งคำแถลงของโดนัลด์ทรัมป์ที่เปรยแนวคิดเรื่องของการยึดดินแดนกาซานี่แหละค่ะล่าสุดกระทรวงการต่างประเทศของซาอุดิอาระเบียได้มีถ้อยแถลงนะคะว่าซาอุดิอาระเบียขอปฏิเสธความพยายามใดๆก็ตามที่จะเคลื่อนย้ายชาวปาเลสไตน์ออกจากดินแดนของพวกเขาและจุดยืนของริยาดในประเด็นปาเลสไตน์นั้นเป็นสิ่งที่ต่อรองไม่ได้ค่ะถ้อยแถลงนี้ยังอ้างถึงจุดยืนและท่าทีที่ชัดเจนของเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซาลมานมกุฎราชกุมารซาอุที่ไม่อาจตีความเป็นอื่นได้ไม่ว่าจะในสถานการณ์ใดก็ตามเรียกว่าจุดยืนของซาอุดิอาระเบียนั้นมีความชัดเจนกับเรื่องนี้ค่ะว่าชาวปาเลสไตน์ต้องอยู่ที่นี่เท่านั้นไม่มีข้อต่อรองอื่นใดไม่มีเงื่อนไขใดๆในการที่จะย้ายพวกเขาออกไปอยู่ที่อื่นทั้งนี้การบีบบังคับให้ชาวปาเลสไตน์ต้องย้ายออกจากกาซาถือเป็นเรื่องที่เปราะบางและมีความละเอียดอ่อนอย่างยิ่งทั้งสำหรับชาวปาเลสไตน์เองและรัฐอาหรับทั้งหลายสงครามที่เกิดขึ้นในกาซายังทำให้ชาวปาเลสไตน์หวาดกลัวพวกเขาอาจจะต้องเผชิญกับหายนะครั้งใหม่ไม่ต่างจากเมื่อครั้งที่ชาวปาเลสไตน์หลายแสนคนถูกขับไล่ออกจากบ้านเรือนของตัวเองตอนที่มีการสถาปนารัฐอิสราเอลค่ะเมื่อพูดถึงนโยบายของซาอุดิอาระเบียในตะวันออกกลางแล้วทั้งทรัมป์และอิสราเอลมีเดิมพันสูงทั้งสิ้นนะคะโดยสหรัฐนั้นใช้เวลาตลอดหลายช่วงเดือนที่ผ่านมาในการพยายามโน้มน้าวเกลี้ยกล่อมให้ซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นหนึ่งในมหาอำนาจที่ทรงอิทธิพลที่สุดของโลกอาหรับยอมสถาปนาความสัมพันธ์กับอิสราเอลค่ะและก็ยอมรับ อิสราเอลเนี่ยเป็นประเทศแต่ว่าสงครามในกาซาที่เริ่มต้นเมื่อปลายปี 2023 นั้นก็ทำให้ซาอุดิอาระเบียจำเป็นต้องพักเรื่องนี้เอาไว้ก่อนนะคะท่ามกลางกระแสความโกรธแค้นที่โลกอาหรับมีต่อปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลค่ะโดยทรัมป์ต้องการให้ซาอุดิอาระเบียดำเนินนโยบายตามอย่าง สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE ศูนย์กลางธุรกิจและการค้าในโลกอาหรับ รวมถึงบาเรนที่ยอมรับลงนามข้อตกลงอับราฮัมในปี 2020 เพื่อสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระดับปกติกับอิสราเอล และก็กลายเป็นรัฐอาหรับแรกๆในรอบ 25 ปี ที่กล้าแหวกธรรมเนียมข้อห้ามในการผูกสัมพันธ์กับรัฐยิวค่ะ โดยสหรัฐก็ต้องการให้ซาอุดิอาระเบียเป็นแบบนั้นบ้างนะคะ ทั้งนี้การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับซาอุดิอาระเบียจะถือเป็นรางวัลใหญ่สำหรับอิสราเอลทีเดียวค่ะ เนื่องจากซาอุดิอาระเบียนั้นมีอิทธิพลกว้างขวางครอบคลุมทั้งในตะวันออกกลาง และก็โลกมุสลิม อีกทั้งยังเป็นชาติผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ที่สุดของโลกอีกด้วยค่ะ